สวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาราศีมังกรกันนะคะในเดือนกรกฎาคมแล้วก็เดือนสิงหาคมนะคะก็ดาวพระเกตุมากุมลัคนาแล้วในวันที่ 9 สิงหาคม 2565 นี้นะคะพร้อมๆกับดาวพระ อังคารเลยวันเดียวกันนะคะดาวพระอังคารก็ยกย้ายจากราศีเมษมาสู่ราศีพฤษภนะคะจากเกษตราธิบดีมาสู่ราชาโชคเลยนะคะความเป็นปราเกษตรนี่หมดไปเลยเพราะว่าได้ตำแหน่งราชาโชคนะคะจุดเปลี่ยนของชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรจะเกิดขึ้นอย่างมากมายจากการที่ดาวพระเสาร์ก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีดาวพระพฤหัสบดีโยกหน้าได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและได้ตำแหน่งดาวยงยศด้วยครูปูแมงป่องป่ายิ่งยศถาก็อย่าขามเลยแล้วการที่ดาวพระฤหัสบดีเป็นสามแก่ลัคนาถึงบุญเพลงคนยำเกรงให้ลาภาอีกนะคะและดาวการเงินเนี่ยคือดาวพระราหูเนี่ยไปสถิตที่ราศีเมษในตำแหน่งเทวีโชคและดาวพระเกตุที่เป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยมากุมลัคนาอีกแล้วดาวพระอังคารซึ่งเป็นเจ้าเรือนพันธุด้วยเป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยเนี่ยมากุมกับดาวพระมฤตยูที่เพิ่งยกย้ายในวันที่ 7 กรกฎาคมเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นในความดีงามการรอคอยของเก่าของแก่ของโบราณไม่ว่าจะเป็นบุคคลตัวตนหรือสิ่งของก็แล้วแต่ก็จะประสบความสำเร็จหรือได้พบได้เจอสิ่งที่รอคอยมาเป็นระยะเวลานานแสนนานอย่างน้อยๆเนี่ยดาวพระเสาร์ที่ให้คุณในครั้งนี้ในรอบ 30 ปีเนี่ยนะคะเป็นการให้คุณที่ยิ่งใหญ่นะคะในเดือนกรกฎาคมและสิงหาคมเพราะดาวทุกๆองค์ได้ตำแหน่งที่งดงามนะคะเพราะฉะนั้นไม่ใช่รอบ 30 ปีธรรมดาแต่เป็นรอบ 30 ปีของการเปลี่ยนแปลงที่เจ้าชะตาจะพบกับความสุขสมหวัง ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินชีวิตหรือความสุขภายในบ้านหรือมีการ ได้บ้านใหม่ได้รถใหม่อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยขนาด ย้ายบ้านย้ายเมืองกันเลยนะคะเพราะว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดาวพระมฤตยูเนี่ย มากุมกับดาวพระอังคารซึ่งเป็นเจ้าเรือนพันธุนะและเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีเพราะเป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องรถบ้านหรือการเปลี่ยนแปลง ถิ่นฐานที่อยู่ ซึ่งถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี เพราะว่ามีดาวพระศุกร์เล็งลัคนาอีกนะคะ ดาวพระศุกร์ก็ได้ตำแหน่งราชาโชคไปเถอะจะเป็นโชควาสนาดั่งพระราชาให้คุณทีเดียวนะคะ ดาวพระอาทิตย์ขนาดในเรือนมรณะนี่ยังได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเลยนะเพราะฉะนั้นเจ้าชะตาเนี่ยจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความอุดหนุนหนุนนำเจ้าชะตา หรือเจ้าชะตาอาจจะต้องสูญเสียบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้เกิดบางสิ่งบางอย่าง เช่นได้รับมรดกได้รับเงินประกันอย่างนี้เป็นต้นเลย และดาวพระพุธก็ยังได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในเรือนสุภาอีกนะคะ และก็เป็นเจ้าเรือนอลิด้วยนะศัตรูก็ศัตรูเราก็อย่าไปยุ่งนะ เจ็บไข้ได้ป่วยก็มีโอกาสรักษาหายอย่างนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นดาวพระพุธที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในเรือนสุภะเล็งกับดาวพระพฤหัสบดีในเรือนสัจจะมีโอกาสในการเดินทางการติดต่อสื่อสาร การเรียนการศึกษาที่ให้คุณแก่เจ้าชะตานะคะ รวมไปถึงการเซ็นสัญญาในการซื้อขายทรัพย์สินด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่งดงามอย่างนี้นะของชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรจะเกิดขึ้น ในรอบ 30 ปีที่เด่นชัดเลยในครั้งนี้เองนะคะ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ กำลังจะเริ่มต้นและก็เกิดขึ้นแก่เจ้าชะตานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการทอง มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโต เรื่องรถเรื่องบ้าน การเปลี่ยนแปลงถิ่นฐานที่อยู่ มีโอกาสได้เจอคนรักคู่ครอง ถ้าเป็นโสดอยู่ก็จะได้เจอ ถ้ารักกันอยู่จะได้แต่งงานคราวนี้แหละนะคะ แล้วจะได้มีโอกาสในเรื่องของการปฏิบัติธรรมด้วย ไม่บรรลุสักทีจะบรรลุคราวนี้นะคะ ชั่ว7ปีดี7หนเนี่ยนะคะ ก็คือพระมฤตยูนี่แหละนะคะ ท่านมาให้คุณแก่เจ้าชะตานะ ไม่ได้มาทำลาย แต่บุตรหลานบริวารอาจจะไปในแดนไกล หรือเกิดบุตรหลานบริวารในแดนไกลก็ได้นะคะ หรือมีการเดินทางไปมาหาสู่กันระหว่างบุตรหลานบริวาร หรือเกิดโชคลาภสิ่งที่เกินความคาดหมาย หรือการครองเรือนนะก็จะเกิดขึ้น หรือได้เจอคนรู้ใจนะที่ไม่ใช่คู่อย่างนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ ต้องระมัดระวังดีๆนะ อย่าให้ผิดศีลเชียวนะคะ เพราะฉะนั้นความดีงามของชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกร ในรอบ 30 ปี ที่จะต้องมีรอบ 12 ปีของดาวพระพฤหัสบดีในตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วย และมี ความดีงามของดาวพระราหูในรอบ 18 ปีด้วย เดี๋ยวดาวพระราหูเนี่ยก็จะยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งในตอนที่มาสถิตที่ราศีกุมนะ ตอนนั้นแหละนะชาวราศีมังกรก็จะรวยใหญ่รวยโตเลยนะคะ แต่ดาวพระพฤหัสบดีต้องงดงามด้วยนะคะ และดาวพระเสาร์ล่ะงดงามหรือเปล่า แต่จังหวะนี้นะในเดือนกรกฎาคมและเดือนสิงหาคมนี่แหละดูการเปลี่ยนแปลงของตัวเองให้ดีๆ เพราะเป็นโอกาสทองของชีวิตที่ไม่ใช่รอบ 30 ปีแบบธรรมดา แต่เป็น 30 ปีที่จะมีครั้งเดียวในชีวิตทีเดียวนะ ที่เราจะได้ฟังข่าวดีรู้ข่าวดีหรือเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตที่งดงามยิ่งนะคะ ค่ะก็ขอให้ชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรทุกๆท่านโชคดีกันนะคะ